ช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับ จะขาดไม่ได้ ก็คือผู้สนับสนุนนะครับ อย่างเป็นทางการแล้วก็อย่างทางอ้อมทุกคนเลยพิมพ์คำว่าโค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับ พี่เอกโค้ชพ่อโค้ชแม่ขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูล แล้วก็สำหรับการพูดคุยการ welcome ต้อนรับกับครอบครัวนักกีฬาพลังบวกที่มาจากภาคเหนือนะครับ จากภาคใต้จากภาคอีสานนะครับ จากภาคตะวันออกรวมถึงจากกรุงเทพและภาคกลางนะครับ เราจะได้พบกันอีกในทุกๆสนามนะครับ แล้วก็ได้แบ่งปันมุมมองวิธีคิด แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ในครอบครัวนักกีฬาพลังบวกแล้วไปให้สุดนะครับ เป้าหมายแต่ละครอบครัวแตกต่างกันไปครับ เราไม่สามารถจะเปรียบเทียบ ใครจะเหมือนใครได้นะครับ เราอยากจะเอามุมมองประสบการณ์แบบนี้ ไปคุยให้กับพ่อแม่ครอบครัวนักกีฬารุ่นใหม่ๆนะครับ ที่อายุต่ำกว่า 7 ปีไปแล้ว ที่อายุต่ำกว่า 9 ปีไปแล้ว หรืออายุต่ำกว่า 12 ปีไปแล้ว ได้มีโอกาสได้รับฟังได้เห็นมุมมองได้เอาไปปรับ เอาไปใช้ เอาไปเสริมเอาไปเติมนะครับ แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันนะครับ เราโชคดีแล้วครับที่เราสามารถจะหา talent หาความถนัดของลูกๆเราได้นะครับ แน่นอนครับอย่าลืมเราต้องทำงานร่วมกัน การเป็นโค้ชพ่อโค้ชแม่ ที่จะอยู่ใน สังคมในยุคดิจิทัลนี้ได้นะครับ เราต้อง collaboration ก็คือสามารถจะเชื่อมโยงกับ โค้ชผู้ฝึกสอน เราสามารถจะเชื่อมโยงซึ่งกันและกันระหว่างพ่อและแม่ แน่นอนต้องมีเรื่องที่คิดไม่ตรงกันเข้าใจไม่ตรงกัน แต่เราต้องใจเย็นแล้วก็ค่อยๆปรับจูนกันนะครับ เราให้ครอบครัวเราเป็น safe zone สำหรับลูกสำหรับพ่อสำหรับแม่ ที่จะผิดพลาดได้ที่จะ ทำอะไรที่รู้สึกว่า เป็นตัวตัวเองนะครับ ไม่ต้องรู้สึกระมัดระวังหรือเกรงหรือกลัวในสิ่งใดกล้าคิด กล้าพูด กล้าแสดงความคิดเห็นแล้วก็กล้าสื่อสารนะครับ ถ้าภายในครอบครัวเราทำกันได้พ่อแม่ลูกเราก็สามารถจะไปทำกันได้กับครูโค้ช สโมสร และก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในสโมสรแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆต่างสโมสรเห็นไหมครับมันเกี่ยวโยงกันแต่เราต้องจูนจากภายในครอบครัวก่อน หลังจากนั้นเราก็ไปจูนกับ คุณครูโรงเรียนนะครับ ใน step ต่อไป จะพูดถึงเส้นทางการเป็นนักกีฬาอาชีพเราก็ต้องเริ่มไปจูนไปหาข้อมูลไปแลกเปลี่ยนกับผู้มีประสบการณ์ทั้งในอดีตและในปัจจุบัน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราก็ต้องคุยกันอดีตและก็ปัจจุบันแล้วก็เตรียมที่จะอนาคต นะครับการเตรียมตัวช่วงเด็กช่วงอายุ0-5 ปีก็แบบหนึ่งนะครับพอ6 ปีถึง7 ปีก็แบบหนึ่ง7 ปีถึง9 ปีถึง10 ปีก็แบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้เติบโตไปพร้อมๆกับลูกเรานะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันในทุกๆสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามที่ใดที่หนึ่งนะครับปีนี้ทำเพื่อปีหน้าปีหน้าทำเพื่อปีต่อไปนะครับเราเส้นทางนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงปูพื้นฐานนะครับการสะสมประสบการณ์ไปด้วยกัน นะครับก็ต้องจับทางให้ถูกนะครับทางด่วนมี ก็ไม่ใช่สำหรับทุกๆคนแล้วเป้าหมายขนาด แล้วก็ระยะทางแต่ละคน เรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนก็อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างเส้นทางทุกคนเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจไปยาวๆนะครับ เรื่องของกำลังใจต่อไปก็พยายาม